สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ โน้ต KO Channel นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาสอนสร้างกลไก อ๋อ บอกเลยว่ากลไกก็น่าจะเป็นกลไก ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี่คือ ที เอ็น ที โอเคใช่ไหม ก็จะเกิดการเสียงเอะอะเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า วันนี้หูฟังของผมมันพังมันเสียนะครับ โอเคครับ วิธีการก็คือกดตรงนี้ หนึ่งละ อันนี้คือได้หนึ่งบล็อก สอง สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด นี่คือหกอ่ะอันนี้ก็ปิด บล็อกทองลงไปนะครับ จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ เอาอันนี้มาวางด้วยบล็อกปิดเพื่อ ทำเป็นความเนียนนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ อ๋อใช่เรายังไม่ได้ใส่ระเบิดนะ ต้องลงไปใส่ระเบิดก่อน จะเป็นระเบิดอันนี้ที่เหลืออยู่หกสิบสองนี่ก็เพราะว่า ผมเอาไปเล่นสองอันนะครับก็ใส่แบบไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ ก็ ปิดไปเลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาวางกันแล้วก็ เอารั้วมาสักเล็กน้อยครับไม่แนะนำเป็นรั้วเหล็กนะครับไม่เอารั้วไม้ ที่เอาดินมาด้วยก็เผื่อ ก็วางนี้ก็ได้ นี่ นะได้แล้วใช่ไหม แล้วก็ อ๋อตัวนี้มัน อืมได้แล้วครับ เสร็จ เราสมมติเฮ้ยนายฉันขอเข้าไปหน่อย นะปล่อยประตูฉัน ก็ ก็ตายอะไรอย่างงี้ ตายไปทั้งรปภ แล้วก็ คนที่กำลังจะเข้าด้วยนะครับก็ คลิปนี้ครับก็เอาไปทำกันได้นะครับสำหรับไปหลอกเพื่อนนะครับ คลิปนี้นะครับก็กระผมโน้ต KO Channel โอ้ใช่ครับ ลืมบอกนะครับว่าอันเนี้ยสามารถใส่ได้ทุกอย่างเลย ไม่ยกเว้นแม้แต่จะเป็นพวกปลาพวกอเมซอนพวก อะไรได้หมดเลยนะครับก็ใส่อะไรได้หมดเลยที่อันตรายอันตรายหน่อยหรือว่า ทำจะเป็นเครื่องแบบให้อาหารคนก็ได้ นะครับนั่นก็คือใส่อาหารลงไป แต่ว่าต้องขุดดินไปเอาอะไรประมาณนี้ นะครับรายการ โน้ต KO Channel นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับกับ หนูน้อย skeleton นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ